สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมี กิจกรรมดีๆนะครับจาก AIS นะครับผมตอนนี้นะครับ AIS แลกลุ้นสะใจกับ AIS Point Plus นะฮะแจกนะฮะ Samsung Galaxy A73 5G นะฮะ128 จิกนะครับ มูลค่านะครับรางวัลละ 17,990 บาทก็ 18,000 เลยนะฮะถึง 50 เครื่องนะฮะ50 รางวัลนะฮะมูลค่า 899,950 บาทนะครับก็สำหรับใครที่แบบนี่เกือบจะเรียกว่าตัวท็อปเลยนะราคา 17,000 ขึ้นเนี่ยมัน 15,000 ขึ้นนี่ก็แบบ ก็ถือว่าสูงมากระดับ high อ่ะโอเคนะ50 เครื่องนะครับเขาแจกกันนะครับโอ้โหทำง่ายๆนะฮะก็คือแค่ลูกค้า AIS หรือลูกค้า AIS Fiber นะฮะรับสิทธิ์ง่ายๆคือกดดอกจัน500ดอกจันขอโทษขออภัยดอกจัน550ดอกจัน4แล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับฟรีภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมถึงวันที่31สิงหานี้นะครับก็สามารถที่จะ กดใช้4 point แลก1สิทธิ์ลุ้นนะครับไม่ใช่ว่ากดแล้วเราจะได้นะหมายถึงแบบเหมือนได้1สิทธิ์ลุ้นในการได้มือลุ้นมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะเป็น1ใน50ผู้โชคดีประจำเดือนสิงหาคมนี้ก็ได้นะครับพิเศษสำหรับ ผู้ที่ใช้บางจากนะครับหรือว่า K Plus Point นะฮะ40 คะแนนเนี่ยใช้แลก1สิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกันนะครับ AIS Point นี่ใช้4คะแนน ของบางจากนี่ใช้32คะแนนของ City ใช้40คะแนน K Plus K Point เนี่ยใช้40คะแนนนะครับแลก1สิทธิ์ผ่านแอป My AIS นะฮะยิ่งกดแลกมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับก็สำหรับใครที่ มีแต้มใช้บัตรเครดิตอยู่ใช้ เติมน้ำมันบางจากอยู่ก็เอาคะแนนเนี่ยมาแลก1สิทธิ์ลุ้นได้เลยนะครับผมรางวัลละ 17,990 ก็ 18,000 เลยนะครับก็สำหรับกติกานะครับก็จะประกาศนะครับวันที่ของเดือนสิงหาคมจะประกาศวันที่15กันยานะครับ จับรางวัลที่ SC Tower นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูก็เวลา 11 โมงก็ขออนุญาตเขาไปดูแลกบัตรเข้าไปเลยบอกว่าอยากจะมาดูการจับรางวัลครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เขาจะทางหรือใครถ้าไม่อยากไปดูก็ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่22กันยานะครับลองแบบเพราะว่าเขาบอกสถานที่จัดเนาะก็แปลว่าเราอาจจะมีสิทธิ์เข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับขอไปดูอะไรอย่างเงี้ยเป็นสักขีพยาน หรือว่าต่อไปก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีถ้าไม่ใครไม่อยากไปก็ประกาศรายชื่อวันที่4วันที่22กันยานะครับทาง AS/Point Lucky Deal นะครับ ต่อไปนะครับก็ ผู้ที่โชคดีจะต้องมีสิทธิ์มีสถานะการใช้งานปกตินะครับพูดง่ายๆถ้าเป็นเบอร์เติมเงินจะต้องมีเงินอยู่ใน ซิมนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นรายเดือนก็ต้อง ไม่มียอดค้างนะครับ <laughs> ค้างนี่คือไม่ได้นะรับรางวัลสิทธิ์ได้เพียงรางวัลเดียวเท่านั้นนะใครมี AIS หลายเบอร์นะฮะก็หรือว่าโชคดีมากๆเลยส่งไป ส่งแลกสิทธิ์ไป10สิทธิ์อย่างเงี้ยเราได้แบบจับชื่อเรามาได้สัก 3-4 เครื่องเงี้ยแต่ว่าก็คือได้แค่เครื่องเดียวนะแล้วว่าไม่สามารถเป็นเงินสดได้นะครับผู้โชคดีจะต้องติดต่อนะครับของรางวัลที่บมจ. Advance นะครับ Network AIS นะฮะอันนี้คือต้องติดต่อภายใน30วันด้วยนะไปถึงรู้สึกต้องไปติดต่อไปถึงที่กรุงเทพอะภายใน30วันนะครับยังไงก็ลองโทรศัพท์เข้าไปถ้าเราเป็นผู้โชคดีจริงๆเราตรวจชื่อแล้วมีอ่ะลองคุยกับAIS Call Center ดูว่าวิธีการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับบริษัทจะรับผิดชอบจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ของมูลค่ารางวัลและหักภาษีรายจ่าย 5% พูดง่ายๆคือรับผิดชอบหมดเลยคือเราได้มือถือฟรีๆอ่ะแค่เดินอาจจะว่าเป็นต้องไปรับเองอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นนะครับที่ถนนประโยธินวงแขวงสามเสนในพญาไทอ่ะเราต้องไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะจ่ายให้เราหมดเลยเราไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะครับ คำตัดสินของกรรมการคือสิ้นสุดนะฮะมีการขอใบอนุญาตชัดเจนนะครับสำหรับใครที่อยากได้ Samsung Galaxy A37 5G นะครับถึงเวลาของคุณแล้วนะมาใช้ AIS กันนะครับแล้วก็เอา point นะฮะยิ่งใช้มากเราได้ point เยอะเราเอามาแลกสิทธิ์เยอะๆได้เลยนะครับขอบคุณทาง AIS นะฮะเราแจกมือถือทุกเดือนเลยแบบไม่ทองก็มือถือนะฮะยังไงเราต้องได้สักอย่างหนึ่งบ้างนะฮะถึงแม้ผู้ใช้บริการเป็น10ล้านเบอร์ก็ตามเราอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดี50คนจาก10ล้านเบอร์ของ AIS อะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับฝันดีครับสวัสดีครับ